สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวอีสานมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวแลงพี่น้องจ้ะเลิกงานแล้วก็อากาศเย็นๆอีกแล้วพี่น้องจ้ะ ได้แกงหน่อไม้พี่น้อง แจ่วแล้วก็ผักจานหนึ่ง ค่ะแหนม เอิ้นหยังก็แหนมใบมะยมบ่ <laughs> มาเด้อจ้ะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมากินนำสาวอีสาน มาเด้อมาเด้อ แกงหน่อไม้พี่น้อง จ้ำหน่อไม้นำโอ้จ้ำหน่อไม้จ้ำแจ่วมันแซ่บ แหนมค่ะ เป็นที่ยังเนาะ ก็มันแซ่บเลยพี่น้อง อันละ10 บาท เสียงโทรทัศน์ <laughs> ฉันจะขวัญ ว่าเราต้องระวังโตให้ดี <laughs> มันสิถืกลูกโดด <laughs> แม่ค้าใส่ลูกโดด พอเราลูกโดด ดอกใหญ่นึง แจ่วแซ่บ เฮ็ดเอง <laughs> โอ้ย ปั่นก็บ่ติดมือ เข้าก็ได้ พริกไง พริกอ่อน หนาวพี่น้อง 2 ทุ่มละ พริกอ่อน ห่อที่สอง แหนม กัดบักพริกอ่อนพี่น้อง เขาใส่บักพริกอ่อนให้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้งัดดากออกวะเนี่ย <laughs> กินข้าวจ้ำแจ่วซื่อก็จนว่า เบิดปั้นบักใหญ่หนึ่ง ข้าวก็ได้ จ้ะ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ฝากไว้ชมอีกคลิปนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปกินข้าวกับแกงหน่อไม้กับจ้ำแจ่วพี่น้อง จ้ำแจ่วกับพริกเผา ชูรส น้ำปลาลงแค่นั้น โคเล่โคเล่ค่ะ จ้ำแซ่บค่ะพี่น้อง <laughs> หรืออยากหิวข้าวแฮงก็บ่จักคือ จ้ำเบิดบักหลายหนึ่งค่ะ เคิ่งถ้วยลง ว่าแม่นบ่เนี่ย บกลงบักหลายเลย <laughs> จ้ะ ฝากพี่ฝากน้องนะคะ ติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามค่ะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้นำแน่ เอื้อม <laughs> กินอิ่มหลายเอื้อมพี่น้องจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> อิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ จ้ะ ฝากพี่ฝากน้องค่ะ ไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็มีหยังกะติชมกันได้นะคะ พี่น้องค่ะ สาวอีสานสิได้เอาไปปรับปรุงนะคะเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จะฟ้าวเมี้ยนพาข้าวไปอาบน้ำ บัดนี้อากาศเย็นแฮงค่ะ มีแต่เสียงลมพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ลมบักแฮงหนึ่งพี่น้อง บ่แม่นหลังคาสิปลิวออกเลยค่ะ แต่ว่าบ่กล้าถ่ายคลิป มันลมแฮงพี่น้อง นั่งอยู่แบบเสียงลมนี่ปุ้มพามปุ้มพามมาเลยพี่น้องจ้ะ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันนำเด้อค่ะ ได้ใส่เสื้อผ้าหนาๆเด้อ ช่วงนี้อากาศเย็นลงอีกแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง